ปกติไหมคะ รูปหายไหมคะ รบกวนพิมพ์มาแจ้งหน่อยนะ ปกติใช่ไหมคะ ปกติกด 1 มาเลยค่ะ คุณลูกค้าที่รูปหายนะคะ 30266 รบกวน refresh หน้าจอได้เลยนะ รบกวนทำการ refresh หน้าจอได้เลยมาแล้วนะ ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าคันนี้แอร์เย็นไหมคะ ตรวจสอบเบื้องต้นให้แล้วนะขณะนี้แอร์เย็นนะ คุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาคันนี้ค่ะลำดับที่9 Toyota Revo Double Cab 10ประตู e Prerunner Plus ค่ะปี 17.17 ก็สอบภาษีกับเกียร์ออโต้ประมูลขายแบบไม่มี VAT ค่ะไม่รับผิดชอบการโอนกรรมสิทธิ์เรื่องบัตรประชาชนหมดอายุรถคันนี้ติดอายัดด้วยดำเนินการแก้ไขเองไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดทุกกรณีเลยค่ะบัตรประชาชนหมดอายุวันที่ 11 เดือน 9 ปี 72 ตรวจสอบค่าขนย้ายเช็คต้นตามรายการเลย ราคาเปิดประมูลคันนี้อยู่ที่ 200,000 บาท
มาเลยค่ะ
ค่ะออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคามาแล้วสต็อกกระเบียร์202,000ราคาตอนนี้202,000 4,000 6,000 8,000รับไปราคา10,000รับไปราคา210,000บาทสต็อกกระเบียร์ราคาเลยค่ะ212,000ออนไลน์เสนอขึ้นมาที่ 27 นะคะ 270,000 บาท คุณลูกค้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวตั้งราคาให้ 27 เสนอขึ้นมา เปิดราคามาเลยค่ะ 270,000 บาท 300,000 มาแล้วอ่ะ300,000 บาท 300,000 เท่าไหร่คะ 33เหรอคะอ่ะ33 มาแล้ว เดี๋ยวตั้งราคาให้นะคะ อ่ะ กดเลยจ้ะ330,000 บาท ตั้งราคาให้แล้วกด bid ราคาเลยออนไลน์กับเป็นงานซื้อต่อยกค่ะ332,000ราคาตอนนี้334,000รับไปแล้วค่ะ334ค่ะ334,600รับเป็นซื้อต่อกด bid ราคาเลยค่ะ338ราคาตอนนี้340,000 บาทซื้อต่อกด bid ราคาเลยค่ะคันนี้เป็น 4 ประตูนะ344,600รับไปแล้วค่ะ348,000ซื้อต่อกด bid ราคาได้350,000 บาทรับไปแล้วค่ะ35052ราคาตอนนี้ค่ะ352,000ซื้อต่อยกค่ะ354ตนสนใจในระบบ 53 ท่านด้วยกันเลยค่ะตอนนี้ค่ะ312,000รับเป็นแล้วค่ะ312,000 4,000ราคาตอนนี้ค่ะ6,000ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์318,000รับเป็นแล้วค่ะ3687072ราคาตอนนี้ค่ะ374ราคาที่ออนไลน์376,000รับเป็นแล้วค่ะ376788082มาแล้วค่ะ384ราคาไปต่อได้อยู่แล้วค่ะ384 386 388รับเป็นแล้วค่ะ38890ราคาที่ตอนนี้ค่ะ390,000 บาทซื้อต่อยกค่ะ392ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ39294มีมากกันเฉลยค่ะ396ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ396,000 398อีกสักไม้ไหมคะ400,000 บาทมาแล้วค่ะมีมากกันเฉลยค่ะ402,000ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์ค่ะ402,000ราคาตอนนี้4,600รับไปแล้วค่ะ406,000ซื้อต่อกด bid ราคาเลยค่ะ8,000ราคาตอนนี้ค่ะ408,000ราคาที่ออนไลน์มีมากกันเฉลยค่ะ438,000 438,000นับหนึ่ง410,000 บาทรับไปแล้วนะ410,000 บาท410,000 บาทนับหนึ่ง412,000 414,000ราคาออนไลน์414,000นับหนึ่ง6,000ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์ค่ะ416,000 416,000นับหนึ่ง418,000รับไปแล้วค่ะ418 420,000 บาทซื้อต่อกด bid ราคาเลยค่ะ422ราคาตอนนี้ค่ะ422,000นับหนึ่ง422,000นับสอง424,000ราคาที่ออนไลน์424,000นับหนึ่ง424,000นับสอง6,000ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์426,000นับหนึ่ง428ราคาเปลี่ยนราคา428,000นับหนึ่ง428,000นับสอง428,000 บาทชื่อป้ายมีเลข430,000 บาท430,000นับหนึ่ง432,000 432,000นับหนึ่ง 432,000นับสอง
นับสอง
432,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30122สู้ต่อกด bid ราคาเลยค่ะ434ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ434,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
6,000ราคาที่ออนไลน์436,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
438มาแล้วค่ะ438,000นับหนึ่ง 438,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
438,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30122สู้ต่อกด bid ราคาได้440,000 บาทรับเป็นราคา440,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
440,000นับสอง
นับสอง
440,000 บาท442ราคาตอนนี้ค่ะ442,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
442,000 นับสอง
นับสอง
442,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30122ค่ะ442,000 บาทที่ออนไลน์ 4,000ราคาเปลี่ยนราคาซึ่งต่อกด bid ราคามาใหม่เลยนะ444,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
446,000 446,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
446,000 นับสอง
นับสอง
446,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30122ซึ่งต่อกด bid ราคาเลยค่ะ446,000 บาทราคาที่ออนไลน์ค่ะนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 446,000 บาทลูกค้าอะไรหมายเลข 30122 30122 ประมูลได้เป็นราคา 446,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ